ตรงกับวันขึ้น8 ค่ำของเดือน 3 ตามเวลาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบบรรยากาศโลก ช่วงวันที่ 7 ได้รับ เกี่ยวกับการอาราธนานิมนต์ ไปรับ ถวาย สถานที่พื้นที่ เพื่อให้เป็นที่ ที่พึ่งที่อาศัยของพระสงฆ์ อยู่ที่เมืองยุมนา ประเทศ อินเดีย พื้นที่อยู่ใกล้ๆกับ ประเทศปากีสถาน พื้นที่เขาก็มีส่วนของการจัดการสร้าง เสนาสนะ พอที่จะเป็นที่อาศัยของพระสงฆ์ได้ เขาก็อยากจะทำพิธี ถวาย สถานที่พื้นที่ เพื่อให้ความสะดวกกับผู้ไป ต่อการแสวงหา แนวทางแห่งความหลุดพ้น พื้นที่ในพื้นที่นั้น มีโบราณวัตถุ เรียกว่า สังฆาราม สมัย 2,000 กว่าปีมาแล้ว แต่ว่ามันได้มีส่วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามเวลา ก็เลยทำให้พื้นที่นั้น กลายเป็นพื้นที่ ไม่มี พระเจ้าพระสงฆ์ ต่อมาผู้ที่เขามีส่วน ศึกษาเรียนรู้ ประเทศที่ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่ ประเทศอังกฤษไปปกครอง ไปบริหาร ประเทศอินเดียเขาก็มีส่วนศึกษาโบราณวัตถุ เขาก็เห็นว่ามีแต่พื้นที่ทาง หลักธรรมอันเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา เราก็ศึกษา เราก็เลยเห็นว่านั่นเป็นพื้นที่ที่มีส่วน เกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์สมัยครั้ง พระเจ้าอาโศกมหาราช ได้มีส่วนปกครองทรงภูทวีป ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุให้มีส่วนของเครื่องความเสื่อมโทรม และก็มีส่วนเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้ก็ ชาวผู้มีส่วนของการศึกษา ก็ชนที่คนอยู่ในพื้นที่ ประเทศอินเดียนั่นแหละ เขาก็ศึกษา ก็เห็นว่าควรที่จะฟื้นฟู เพราะมันเป็นสมบัติที่มีส่วนมีคุณเป็นประโยชน์ อันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดี ของความเป็นมนุษย์ เขาก็อยากฟื้นฟู ก็เลยมีส่วนรวมตัว กัน มีส่วนศึกษาเรียนรู้ ก็เลยอยากจะ ตั้งเป็นสมาคมขึ้น และก็มีส่วนฟื้นฟูผู้ใฝ่ต่อการเรียนรู้ เราก็ศึกษาใน รูปแบบของภาคทฤษฎี ภาคเรียกว่าพระไตรปิฎกนี่ พระไตรปิฎกพวกเราก็คงรู้จักกันอยู่แล้ว ว่ามีอะไรบ้าง พระไตรปิฎกก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับระเบียบวินัย เกี่ยวข้องกับพระสูตรเกี่ยวข้องกับพระอภิธรรม พระอภิธรรมก็เป็นเรื่องด้านนามธรรมด้วย ที่คนเราก็มีส่วนกับความรู้สึกเหล่านี้ เขาก็เลยอยากจะให้มันมีส่วน ได้มีส่วนเกิดขึ้น จึงมีส่วนของการขวนขวาย และก็มีส่วน หาข้อมูล ถึงกับ อาราธนา ให้กับผมและอาตมาไปดูพื้นที่ด้วย ก็ได้ไปดูพื้นที่นั่นครั้งหนึ่ง แต่ว่าพื้นที่เขา อยากจะแลกเปลี่ยนนั้นมันไม่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ายังไม่สะดวก ก็เลยไม่ได้ มีตกลงต่อมาก็มาเห็นพื้นที่ใหม่ แต่ก็ไม่ห่างไกลจาก ลำแม่น้ำเท่าไหร่มีสะพานข้ามไป ก็เห็นว่ามันเหมาะ และก็มัน เป็นพื้นที่ ติดกับผืนป่า อุทยาน ก็เรียกว่ามันเหมาะก็เลยว่าเอาพื้นที่นั่น พื้นที่ก็ไม่กว้างประมาณสัก70 ไร่นี่แหละ ก็เลยมีส่วน แลกเปลี่ยนและก็มีส่วนจัดสร้างเสนาสนะ เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อพระเจ้าพระสงฆ์ เมื่อเห็นว่าการก่อสร้าง พอที่จะเป็นที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็นิมนต์ให้พระสงฆ์ไปมีส่วนพำนัก ได้ส่งพระเจ้าพระสงฆ์ไปพำนักแล้ว 3-4 รูป แล้วเขาก็ต้องการอยากจะถวายพื้นที่ ให้เป็น หลักในรูปแบบที่เรียกว่า สมบูรณ์ ก็เลยมีส่วนอาราธนาให้ไปรับ พื้นที่นั้น ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าคนเรา นั้น ระบบของการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นการศึกษาในรูปแบบของหลักที่มันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีของมนุษย์ มันก็เป็นประโยชน์ เมื่อมีส่วนศึกษาแล้วก็มีผู้สนใจเสียสละ ละจากการเป็นอยู่แบบผู้ครองเรือนมาบวช มาอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัส และก็มีความเข้าใจต่อหลักธรรมวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้าพอที่จะไปมีส่วนทำหน้าที่ได้ ก็เลยมีส่วนอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ถือว่าเรา ในฐานะที่เรียกว่ามามีส่วน ส่งเสริม และก็อยากให้มันมีส่วนเป็นประโยชน์กับสังคมโลกมากๆขึ้น ก็พยายาม ทุ่มเทพยายามเสียสละพยายาม ในรูปแบบอยากให้มันมีส่วนเป็นประโยชน์มากๆขึ้น เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็พอที่จะ รู้จักกันอยู่แล้ว ในวันที่เราถือว่าวันสำคัญ วันสำคัญในทางหลักธรรมคำสอน วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม วันเพ็ญเดือนสามเนี่ยเป็นวันที่ พระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตา ให้ข้อมูลในการทำประโยชน์ต่อสังคมโลก เพื่อให้โลกได้มีส่วน ในการปรับตัวอยู่กันอย่างเรียกว่ามีเมตตาธรรม เราก็พอที่จะรู้จักกันได้เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ หรือจะว่าเป็นส่วนหนึ่งของ เรียกว่าพินัยกรรมที่มอบให้ เพื่อให้ได้รู้จักเอาไปมีส่วน ให้เกิดประโยชน์พินัยกรรมเหล่านี้มันเป็นหลัก ของการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมโลก จะอยู่ในรูปแบบเผ่าไหนพันธุ์ไหนก็ตาม ถ้าอยู่กันด้วยความมี หลักธรรมอันนี้จะเป็นไปเพื่อความสงบสุข จะเป็นไปเพื่อความรู้สึกที่เรียกว่าปราศจากภัยเวร ไม่มีภัยไม่มีเวร เราทั้งหลายก็พอที่จะเข้าใจเนื้อหาสาระ ของหลักที่พระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตา ให้ข้อมูลไว้ เป็นหลักที่ท่านใช้เป็นภาษา ในยุคนั้นสมัยนั้นเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรณัง การไม่กระทำบาปหรือทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม และก็รู้จักควบคุมด้านจิตใจอารมณ์ ในรูปแบบของผู้เรียกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ถ้าเข้าใจอย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่าเรามีส่วน เห็น ในการมีส่วนกับการทำหน้าที่ ให้ปราศจากทุกโทษให้ไม่มีทุกข์ไม่มีโทษ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องนึกต้องคิด ฉะนั้นในโอกาสที่ว่าเรายังพอที่จะ ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ต้องทุ่มเทเสียสละ ถึงว่าร่างกายด้านรูปขันธ์ มันจะอยู่ในรูปแบบของพระจันทร์ข้างแรม แต่ว่ามันก็พอที่จะให้ความสะดวกอะไรได้บ้าง ก็พยายามอย่างนั้น ถือว่าเราบูชาพระคุณ บูชาพระคุณผู้มีอุปการะคุณ พระพุทธเจ้าถือว่าท่านทุ่มเทเมื่อท่าน ทำหน้าที่ในการรู้เห็นตามความเป็นจริงได้มาซึ่งความสงบสุข ท่านก็ไม่ได้นิ่งดูดาย ท่านมีส่วนเสียสละแนะนำสั่งสอนครั้งแรก ก็ท้อแท้เหมือนกัน คิดแล้วก็ท้อแท้แต่ว่าเมื่อมามองในแง่รวม ก็เห็นว่ามันยังพอเป็นประโยชน์ ท่านจึงเปรียบเทียบว่า เราอยู่ในรูปแบบ ดอกบัวสี่เหล่า ดอกบัวสี่เหล่าสี่ประเภท ประเภทหนึ่ง เรียกว่ายังอยู่ใน พื้นโคลนตม ยังมีส่วนมีอันตราย จากสัตว์ที่มันมีส่วนกับการดำเนินชีวิต ดอกอีกดอกหนึ่งอยู่กลางน้ำ <laughs> ออกอีกประเภทหนึ่งอยู่เสมอน้ำพ้นจากน้ำทำนองนี้ จึงทำให้พระองค์มีความอุตสาหะ อยากจะมีส่วนทำหน้าที่ นี่เห็นว่าคนเรามันมีส่วน มี ดีมีประโยชน์ท่านก็ได้เสียสละเพราะการสั่งสอนไม่ใช่ว่าเขาจะยอมรับเลยบางทีมันก็มีอุปสรรคเหมือนกัน เอาให้สิ่งที่มีคุณค่าแต่เขามองว่ามีส่วนมีโทษมีอันตรายมันก็เป็นเหมือนกับว่ามีอุปสรรคนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องถือว่าท่านไม่ได้ท้อแท้ ไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากถึงจะอยู่ในสภาพไหนท่านตั้ง จิตตั้งใจเพราะมีน้ำใจ อบอ้อมมีความหวังดีเจตนาดี อยากให้มีความสุขทุกตัวหน้า เลยเป็นพละเป็นกำลังให้พระองค์ทำหน้าที่ ใช้เวลาสั่งสอน อย่างที่ในการทำหน้าที่อยู่45 พรรษา 45 ปี ก็ได้ผลสำเร็จ มีบุคลากรมีให้ความ รู้สึกสนับสนุนและก็มีส่วน ทำตาม ก็ได้รับประโยชน์และก็ยังมีส่วนเป็นประโยชน์กับอนุชนรุ่นหลังไปด้วย อันนี้ก็เป็นความดี ดังนั้นเราก็ต้องถือว่าการทำความดีนั้นมันเป็นสิ่งที่ ควรที่จะส่งเสริม เหมือนกับพระเดชพระคุณที่ท่านได้ทำหน้าที่ ที่ท่านทำหน้าที่ไปในพื้นที่ต่างถิ่นต่าง ภาษาก็ปี 2519 20 นี่แหละ ช่วงนั้น ก็เริ่มที่วัดหนองป่าพงก็ทำพระอุโบสถทำโบสถ์ ท่านก็ได้เสียสละไปที่ประเทศอังกฤษประมาณสัก10 กว่าวัน ก็ถือว่าได้มีส่วนได้พบปะได้คุ้นเคยและก็ได้รู้จักในซึ่งกันและกันต่อมาก็ เห็นว่าคนเขามีความรู้สึกเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เขาก็มีส่วนท่านนิมนต์ท่านไปอีกสักครั้งที่สอง ถึงกับมีพื้นที่มีสถานที่เป็นวัด เป็นที่อยู่ที่อาศัยของพระสงฆ์และก็ขยายตัวออกเรื่อยๆเพราะการมีส่วนทำหน้าที่ของท่านท่านก็ถือว่า เป็นส่วนที่จะต้องให้มีให้เป็นอันนี้ก็เช่นกัน เรามี ในฐานะว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้มีส่วนดำรงรักจะลองรักษาแล้วก็ทำหน้าที่ของเรา ให้มันมีส่วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมโลก ทุกวันนี้ระบบความเปลี่ยนแปลงของสังคม มันมีส่วนสะดวกมากขึ้น ถึงว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราก็มีโอกาส หยิบยื่นกันได้ และก็แนะนำกันได้ เหตุเหล่านี้ก็ไปจากความเปลี่ยนแปลงของสังคม วัดหนองป่าพงที่คนจะรู้จักกันมากขึ้นนั้นก็ปีพ.ศ. 2518 ช่วงนั้น ก็ กลุ่มที่เราเรียกว่าผู้เขามีส่วน ในการมีส่วนให้สังคมโลกได้รู้จักเรียกว่ากลุ่ม PPC เขามาถ่ายหนัง ถ่ายวัดหนองป่าพงนี่แหละ ถ่ายกิจกรรมที่วัดหนองป่าพงหรือญาติโยมในหมู่บ้าน เขาได้ไปสัมผัสโอ้บ้านนี้เรือนนี้เป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้เขาก็อยากจะรู้ทำนองนี้ อันนี้ก็เช่นกัน คนที่ยังไม่มีส่วนของความคุ้นเคยเพียงแต่ได้ รับข่าวได้ยินข่าว ก็มักจะมีความรู้สึกสนใจ เหมือนกับชาว รัสเซีย ชาวรัสเซียที่อยู่ขั้วโลก บอกว่าจะมาเมืองไทย เนี่ยหมู่คณะที่อยู่ร่วมกันบอกว่าอันตรายเขาพูดอย่างนั้น แต่ว่าเขาก็อยากจะมา เพราะอยากจะรู้ว่าพื้นที่นี้มันมีอะไรอยู่ตรงนี้เขาก็อยากจะมา เมื่อเขาก็ตัดสินใจ มาเห็นแล้ว เขาว่าอันตรายมันไม่มีเพราะคนเรานั้นเมื่อมีส่วนในการพบปะแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจทักถาม ว่ามีอะไรพอที่จะให้ความช่วยเหลือหรือที่พึ่งที่อาศัยต่างๆเขาก็มีความรู้สึกมีความสุขโอ้ อันนี้ก็มันก็เป็นส่วนประกอบและเขาก็เอาไปขยายผล ถึงกับมีการให้ข้อมูลกับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคย อันนี้ก็คล้ายๆกัน ฉะนั้นเราก็ถือว่าโอกาสนี้ อะไรพอที่จะเป็นประโยชน์ต่อ มวลมนุษย์ได้ เราก็อยากจะให้มันมีส่วน ถ้ามันมีส่วนอย่างนี้โลกใบนี้จะเป็นโลกที่มีความสงบสุข เราพึ่งพาอาศัยกันได้อันนี้ก็คล้ายๆกันฉะนั้นในโอกาสที่กับผมและอาตมาจะไปมีส่วนทำหน้าที่ รับเรียกว่าเสนาสนะที่เขามีความตั้งใจ สร้างขึ้นเพื่อให้ความสะดวกแก่พระเจ้าพระสงฆ์หลีกพ้นใจในการดำเนินเดินตามรอยของพระอริยเจ้า เขาก็จะได้พื้นที่ไปด้วย เขาก็ตั้งชื่อให้แล้ว <laughs> ตั้งชื่อให้ว่าอรัญญสังฆาราม <laughs> เขาตั้งชื่ออย่างนั้น คำว่าอรัญญะหมายถึงเสนาสนะที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน จากชุมชน อย่างน้อยก็500ชั่วขาธนู 500 มันก็คงจะไม่ไกลเท่าไหร่นัก แต่ว่าพื้นที่นั้นก็ดูแล้วก็มันก็ติด ในใกล้ๆกับ เขตรัศมีของ ภูเขาหิมาลัย แต่ก็ห่างไกลอยู่ประมาณ 400-500 กิโลนั่นแหละ แต่ว่ามันก็อยู่ในระบบอย่างนั้น อันนั้นก็ถือว่ามันเป็นส่วนพื้นที่ ส่วนสถานที่ แต่ว่าเราก็ ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์สังคมมีอะไรพอที่จะมีส่วนให้เกิดความรู้สึกเป็นประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็พยายามทำถึงจะมีส่วนไม่สะดวกด้านรูปขันธ์ก็ถือว่ามันเป็นโอกาส อันนั้นอันนี้ก็ ถือว่าจะมีส่วนไปทำหน้าที่ ในวันที่7นี่แหละ <laughs> ออกเดินทาง จากอุบลไปกรุงเทพ จากกรุงเทพไปเมืองหลวง ของประเทศอินเดีย แล้วก็เดินทางด้วยรถยนต์ไปอีก 7-8 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นเรื่อง การของการเดินทาง อันนี้ก็ขอ อนุโมทนาที่ได้มีส่วนมาแสดงออกในรูปแบบของสัมมาคารวะ เป็นส่วนหนึ่งของประเพณี หรือเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีที่เรามีส่วนของการฉลองรักษาขอทุกคนจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงและก็มีจิตใจที่มีเมตตาธรรมเป็นการเป็นอยู่แบบสันติสุขวิมุตติธรรมทุกท่าน วันนี้ก็ให้ขอคิดไว้แต่เพียงเท่านี้